สวัสดีครับ เช้าวันนี้มาดูรถแบคโฮครับ เหมือนเดิมครับ ทุกเช้า คันนี้จะเป็น พี ซี สองร้อย แอล ซี ครับ รุ่นแปด โคมัตสึครับ กำลัง ล้วงความลึกของคลองครับ ปั้นคันครับ ไอ้คันที่เห็นคือคันที่ปั้นใหม่ทั้งนั้นเลยครับ มันตื้นเขินหมด แล้วก็ตลิ่งพังเสียหายครับ ใช้วัสดุในพื้นที่ครับ นี่ครับ แนวคลองแต่ก่อนเป็นเนินเลยครับ <laughs> ตอนนี้ต้องเจาะมาใหม่ครับ น้ำพังทำให้พื้นที่การเกษตรชาวบ้านเสียหาย หน้ากล้องตัวนี้ก็หลักหลายร้อยไร่ครับ มือยาวดีครับ ยาวก็ล้วงได้ลึกครับ ตัวนี้ทำสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นก็ทำ ฝั่งขวามือก็ทำ สวยๆครับ ถ้าสีแขนใหม่หน่อยก็จะสวยกว่านี้ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น พี ซี สองหนึ่งศูนย์ ครับ แขนสั้นกำลังรับดินจากรถสิบล้อครับ เพื่อจะทำทางเข้ามาเอาหินเข้าครับ ทางให้รถพ่วงเตรียมเอาหินเข้า นี่คือแนวหินครับ กำลัง กำลังใส่ครับ รถพ่วงมาทุกหินมาก็จะใส่ตามแนวเข้าไปครับ แล้วก็เป็นฐานของคันคลอง โอ้ สวยงามครับ มือยาวอย่างกับแม่นาคครับ ล้วง หยิบมะนาวครับ กำลังล้วงมะนาวใต้ถุนบ้าน <laughs> มีสองคันครับ อีกคันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดแขนยาวครับ สองคัน แล้วก็มี พี ซี สองหนึ่งศูนย์ แขนยาวอีกคันหนึ่งครับ รวมแขนยาวมีสามคันครับ ใช้ในโครงการนี้ ขับโดยชูชาติครับคันนี้ สุดเอื้อมครับสุดเอื้อม สิบล้อมาอีกคันหนึ่งครับ สามคันครับสิบล้อวิ่ง คันนี้ก็หลงกำลังถอยเข้ามาให้ครับส่วนนู้นก็อีซูซุสามหกศูนย์ ดูแขนยาวต่อครับ ลึกจากน้ำประมาณสองเมตรครับ ความลึกรวมทั้งหมดก็หกเมตรครับคลองแค่นี้จากฐานถึงข้างล่าง ตกตะกอนไปหมดครับตะกอนมาทับถม น้ำท่วมตลอดสายครับเส้นนี้ มีโครงการอยู่เกือบ ตลอดสายครับทำไปเรื่อยๆครับเส้นนี้ ก็จะช่วยระบายน้ำท่วมได้ดีครับ ไปลงกับแม่น้ำเส้นใหญ่ โอ้ลมเย็นๆมาแล้วครับเมื่อกี้แดดร้อนเลยตอนนี้ลมเย็นๆครับ สุดแขนครับ สามหกกำลังดำครับ อันนี้ก็โคมาสุ พี ซี สองหนึ่งศูนย์นะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ